ป้ายยาน้ำหอมสายมูที่ปลุกเสกเมตตามหานิยมมาแล้วทุกคน ของ Leela Rita เหมาะสำหรับคนที่ทำงานเจอผู้คนมาก กลิ่นนี้เป็นกลิ่น My Queen ส่วนตัวชอบมาก เพราะว่าฉีดแล้วแฟนมาดมทั้งวันเลยทุกคน มันจะให้ความรู้สึกเซ็กซี่ ดูแพง ดูสุขุม เป็นผู้หญิงที่แบบ โอ้ยเซ็กซี่อะทุกคน มีเสน่ห์มาก กลิ่นนี้บอกเลยว่าต้องมี ฉีดไปหาผู้ชายคือแบบต้องได้ ได้แน่ ส่วนกลิ่นนี้ทุกคนเป็นกลิ่น My Angel คือเปลี่ยนลุคไปเลย ตัวนี้จะเป็นสาวน่ารักใสๆแบบมุ้งมิ้ง กลิ่นนี้ให้ feel แบบลูกคุณหนู น่าดูแล น่าทะนุถนอมอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วกลิ่นคือหอมติดตัวทั้งวัน มีกลิ่นของผู้ชายด้วยนะ จะฉีดออกไปดีลงานหรือว่าเจอผู้เจอสาวก็คือปัง แนะนำว่าให้ไปลอง
Munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Sammāsambuddhassa.